สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ผลบุญที่คุณสร้างจะส่งผลกับชีวิตคุณอย่างไร ให้ไพ่ญาณโลกช่วยบอกที ผลบุญที่คุณสร้างคุณทำมา จะส่งผลกับชีวิตคุณอย่างไร พลังงานตัวคุณเป็นอย่างไร ไพ่เล่าเรื่องคุณส่งผลอย่างไร ตอนนี้คุณเป็นอย่างไร ปลง ตัดอุปสรรคปัญหา ปล่อยวาง การปลง ดูเหมือนทำให้คุณเข้าใจชีวิต เข้าใจสัจธรรม ด้วยบุญกุศล ต้นไม้มงคล เป็นสิริมงคลกับชีวิตคุณ มีความเป็นมงคล ความสุขความสำเร็จสมหวังเกิดขึ้นกับคุณ ในความสุข เหมือนรอบๆตัวคุณเป็นสิริมงคล มีแต่เหมือนพบกับโอกาสดี เรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นกับคุณ เจ้ากรรมนายเวร ที่มีเจ้ากรรมนายเวรที่เหมือนเกาะติดชีวิตคุณ จิตใจคุณ ทำให้คุณอึดอัด ทุกข์ วิตกกังวล ทำอะไรก็ไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการในตอนนี้ ความรู้สึกคุณหรือที่ผ่านมามีอุปสรรคปัญหามากมาย ส่งผลอย่างไรทำให้คุณเข้าใจชีวิต หรือเหมือนไพ่จะบอกว่าปล่อยวางปลงตัด เหมือนโกนผมตัดผม บวช เหมือนศึกษาธรรมะทั้งทางโลกทางธรรม <coughs> ทำให้คุณเข้าใจชีวิตที่ผ่านมาเรียนรู้ แล้วผลบุญที่คุณทำมา ก็จะส่งผลให้คุณพบกับสิริมงคลน่ะ เกิดขึ้นกับคุณเรื่องราวดีๆ ความดีของคุณทำให้คุณมีความสุขสำเร็จสมหวัง แล้วทำให้คุณเข้าใจชีวิตนะ แล้วผลบุญที่คุณทำอ่ะทำให้คุณเรียนรู้กับอุปสรรคปัญหา ความผิดหวัง ความเสียใจ ความมีอุปสรรคอ่ะ เจ้ากรรมนายเวรเกาะติด ที่เหมือนคุณทำทั้งเหมือนดีและไม่ดีเข้ามา แล้วผลบุญช่วยให้คุณเข้าใจชีวิต เข้าใจในสัจธรรม แล้วอย่างไรเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ที่คุณจะได้พบเจอ พ่อแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง อันนี้ก็เหมือนผลบุญที่คุณทำอ่ะ เหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลช่วยเหลือคุณ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายที่จะเกิดขึ้น บริวาร อันนี้พูดถึงได้ทั้งบุญกุศลที่หรือบริวารผู้คน มีความด้วยความผลบุญด้วยบุญกุศลที่คุณทำทำให้คุณ มีเมตตา มีความสุข แล้วก็มีนะคอยปกป้องคุ้มครองคุณช่วยเหลือคุณทั้งเวลาที่คุณหลับคุณตื่น ผู้คนรอบข้าง เพื่อน ลูกน้องบริวารนี่ก็พูดถึงบริวาร คอยปกป้องคุ้มครอง คอยช่วยเหลือสนับสนุน ให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าพบกับ เรื่องราวดีๆ เพราะสิริมงคลจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นสิริมงคล ความสุข ความสมหวัง ความดีสิริมงคล ชีวิตคุณจะพบกับ มีสิริมงคล มีความสุข เร่งด่วน รวดเร็ว ผลบุญที่คุณทำส่งผลเข้ามาในชีวิตคุณแบบรวดเร็ว จะเกิดขึ้นกับคุณแบบรวดเร็วนะ แล้วอย่างไร สองใบ ลองเสี่ยง บุญส่งถึง คู่กับเจ้ากรรมนายเวร ผลบุญที่คุณทำส่งผลถึงย้ำซ้ำนะ เนี่ยส่งผลถึงเจ้ากรรมนายเวร เหมือนเจ้ากรรมนายเวรเหมือนอุปสรรคปัญหาที่เกาะติดชีวิตคุณที่คุณทำมา เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มีอุปสรรคปัญหา ผลบุญคุณจะส่งถึงที่คุณกรวดน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศลเจ้ากรรมนายเวรแล้วส่งถึงผู้มีพระคุณ แล้วอย่างไรเจ้าจะเกิดอะไรขึ้น คิดการใหญ่ ทำให้คุณประสบผลสำเร็จสมหวังในสิ่งที่คุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนานะแล้วบุญกุศลคอยช่วยเหลือคุณเป็นเหมือนพ่อแก่ คอยปกป้องคุ้มครองคุณ หลุดพ้น ใบสรุปคุณหลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ผลบุญที่คุณสร้างคุณทำมาส่งผลถึงคุณแน่นอนรวดเร็ว ด้วยบุญกุศล แต่ดูเหมือนพลังงานของตัวคุณทั้งบุญทั้งอุปสรรคปัญหา หรือที่ผ่านมาที่คุณทำเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรอะหรือคุณเคยทำร้ายหรือที่คุณไม่รู้ที่ผ่านมาอดีตชาติ อดีตที่ผ่านมา ที่คุณมีทั้งบุญและที่ไม่ดีเหมือนเนี่ยเรื่องราวที่ไม่ดีเกาะติดคุณเจ้ากรรมนายเวรที่คุณทำมา เหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรมีอุปสรรคที่ขัดขวางคุณ คอยเหมือนทำให้คุณทุกข์วิตกกังวลทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จสมหวังดังที่คิดที่ต้องการมีปัญหามากมาย ด้วยผลบุญที่คุณทำไพ่ก็ย้ำซ้ำนะบุญส่งถึงเจ้ากรรมนายเวร คุณจะหลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหา เพราะวันนี้ก็ย้ำซ้ำหลุดพ้น แล้วเหมือนให้คุณลองเสี่ยง ลองทำ ในสิ่งที่ดีไม่ผิดศีลผิดธรรมอะแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จสมหวัง บุญส่งถึงเพราะคุณมีการคิดการใหญ่ ที่คุณคิดคุณลงมือทำที่คุณต้องการ ที่คุณคิดที่คุณวางแผนไว้ คุณจะสำเร็จสมหวัง เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง ไปแรกมานี่พูดถึงปง แล้วคุณทำบุญ บุญกุศลคุณทำด้วยความเข้าใจนะ ไม่ว่าคุณทำแล้วคุณจะได้ผลบุญ แต่ผลบุญน่ะจะส่งถึงคุณ ให้คุณประสบผลสำเร็จสมหวัง แต่คุณเหมือนเข้าใจในผลบุญในสิ่งที่คุณทำ เข้าใจ ในชีวิต เรียนรู้ปลงปล่อยวาง ทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ความไม่แน่นอนไม่คงที่ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่ผลบุญที่คุณทำอ่ะเป็นสิริมงคล คอยเหมือนปกป้องคุ้มครองคุณชีวิตคุณดูทำอะไรก็เหมือนกล้วยๆง่ายๆสบายๆดูหล่อดูสวยดูมีเสน่ห์ทำให้หน้าตาคุณยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข สุขจากภายในแล้วตัวคุณเองความรู้สึกหรือเหมือนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอะ แล้วคุณก็จะหลุดพ้น จากอุปสรรคปัญหาได้แบบเร่งด่วน เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแบบเร่งด่วนถ้าคุณมีอุปสรรคปัญหา แล้วก็ทำให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาได้ จากภายในจิตใจคุณและรอบตัวคุณ แล้วก็ทำให้เหมือนเนี่ยที่คุณคิดคุณต้องการบริวารคอยดูแลคอยช่วยเหลือหรือด้วยบุญกุศลของคุณคอยปกป้องคุ้มครองคุณเป็นบริวารน่ะ แล้วคุณจะพบบริวารที่ดีเพื่อนมิตรในการทำงานคนรัก ที่ดีได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ แล้วทำให้คุณลองเสี่ยงนะเสี่ยงแล้วก็จะประสบผลสำเร็จในที่คิดที่ทำอ่ะเหมือนมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาคุณก็จะหลุดพ้นไปได้ ส่งผลถึงคุณ รวดเร็ว ที่คุณทำ ที่คุณสร้างแล้วก็สร้างที่ผ่านมาและณปัจจุบันตอนนี้ก็ทำต่อไปแล้วพบกับอนาคตที่ดี เป็นพลังงานที่ดีนะไพ่ผลบอกถึงผลบุญที่คุณสร้างที่คุณทำมา จะเกิดขึ้นกับคุณส่งผลกับคุณอย่างไรนั่นก็ไพ่ก็บอก บุญส่งถึงที่คุณ ส่งบุญไปถึงเจ้ากรรมนายเวรหรือผู้มีพระคุณของคุณได้รับส่งถึงแล้วบุญที่คุณทำมาก็ส่งถึงตัวคุณเอง หลุดพ้น แล้วให้ไพ่ ขยายอีกว่าอย่างไร บอกอะไรกับคุณอีก เป็นอย่างไร ควรทำอย่างไรต่อไป เกิดอะไรขึ้นกับคุณ อยากบอกคุณว่าธาตุดินสมบูรณ์ พบกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ ตัวคุณเองทำบุญ เป็นบุญส่งถึงคุณ หลักเมืองหนักแน่นมั่นคงเนี่ยด้วยบุญกุศลที่คุณสร้างคุณทำอะ มั่นคงเหมือนหลักเมืองเด็ดเดี่ยวมั่นคงนะคอยช่วยเหลือคุณด้วยตัวคุณเองทำให้คุณตัวคุณเองหนักแน่นเด็ดเดี่ยวมั่นคงในความดีในผลบุญที่คุณสร้างคุณทำมากน้อยเพียงไรอะชื่อเสียงโด่งดัง มีชื่อเสียงด้วยบุญกุศลคอยช่วยเหลือคุณ เหมือนไพ่จะบอกว่าบุญอะที่คุณทำที่คุณสร้างมาไม่ไปไหน คอยช่วยเหลือคุณอยู่ที่คุณให้คุณสำเร็จสมหวังดังที่คุณคิด แล้วก็ทำให้จิตใจคุณหนักแน่นให้นั่งแน่นมั่นคงในผลบุญในความดี แล้วคุณก็จะมีทางออกได้ที่มีอุปสรรคปัญหาเหมือนผลบุญคอยปกป้องคุ้มครองคุณอะ ทั้งสี่ทิศ ทั้งสี่ด้าน หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหา วาจารุนแรง แต่ณตอนนี้ให้ระวังคำพูด หรือคำพูดจากผู้คนรอบข้างที่พูดที่ว่าคุณที่ทำให้คุณ เจ็บเสียใจ แต่ด้วยคุณเอง ต้องบริบูรณ์ต้องสมบูรณ์หนักแน่นมั่นคงทั้งร่างกายและจิตใจ บุญกุศลคอยปกป้องคุ้มครองคุณอะให้คุณแข็งแรงอะ ขยาย แล้วอย่างไร เหมือนระวังคำพูดของคุณด้วย บุญกุศล หรือทำให้คุณเข้าใจในชีวิต ลมเพลมพัด ทุกอย่างไม่แน่นอนนะ ด้วยบุญกุศลไม่ว่าคุณจะพบ ด้วยแต่สิ่งดีๆ ต้องมีอุปสรรคปัญหาให้คุณแก้ไข แต่ก็ผลบุญที่คุณสร้างคุณทำอะคอยปกป้องคุ้มครองคุณอะ อุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิตคุณไม่ได้ ลมเพลมพัดมีทั้งดีและไม่ดีเข้ามา เหมือนร่มคอยปกป้องคุ้มครองคุณบุญกุศลของคุณ ใครทำร้ายคุณไม่ได้อะทำให้คุณหลุดพ้น แต่ระวังคำพูด หรือคำพูดของคน หรือคำพูดของคุณเอง ปกป้องคุ้มครองตัวคุณด้วยคำพูด หรือใครพูดทำร้ายคุณน่ะด้วยคำพูด ก็บุญกุศลคอยปกป้องคุ้มครองคุณได้ บุญกุศลถ้าคุณทำดีแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนมองเห็น ทั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลช่วยเหลือคุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย เหมือนที่คุณสร้างคุณทำคอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแล คอยช่วยเหลือคุณอยู่ คอยมองดูว่าคุณทำดีร้าย ชั่วดีแค่ไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นปกป้องคุ้มครองคุณ เหมือนไพ่ย้ำซ้ำอะหลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาได้ใบสรุป ใต้สำรับไว้อย่างไร ยับยั้ง ยับยั้งชั่งใจ คิดในทำในสิ่งที่ดี คุณก็พบกับเรื่องราวดีๆ แต่คุณต้องระมัดระวังตัวคุณเองด้วย ยับยั้งชั่งใจ คิดพินิจพิจารณาให้อยู่ในบุญในศีลธรรมอันดี แล้วเป็นอย่างไรนะที่คุณทำปกป้องคุ้มครองคุณ ขยายวาจารุนแรงคำพูดเป็นอย่างไร อันนี้แก้หลุดออกมาเอง ดีถูกใจ แล้วคุณจะพบกับความสุข ความถูกใจ หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาแต่ผลบุญที่คุณสร้างคุณทำไพ่ก็ย้ำซ้ำนะ ส่งผลกับคุณอย่างไรไปในทางที่ดี หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาทำให้เขาเข้าใจชีวิต เข้ามาในชีวิตคุณแบบเร่งด่วน ให้คุณเข้าใจด้วยในการทำบุญปลงอะเข้าใจในสัจธรรมชีวิตทำให้คุณตัดอุปสรรคปัญหา ไม่ไปไหนผลบุญที่คุณสร้างคุณทำคอยปกป้องช่วยเหลือคุณ บุญกุศลส่งถึงเจ้ากรรมนายเวรและผู้มีพระคุณที่คุณตรวจน้ำทำบุญไปให้